แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างนึงก็คือคนทำงานอยู่กลางถนนโดยเฉพาะตำรวจจราจร
อา อืม
บางทีนี่คือบอกเลยฮะไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุขึ้นเมื่อไหร่
ค่ะ
อย่างคราวนี้คือขณะที่กำลังให้ทางรถที่กำลังจะยูเทิร์นอยู่มันมีรถกระบะทางตรงพุ่งมาเฉียดไปนิดเดียวจริงๆดูคลิปนี้ครับ โอ้โห
อื
นี่ถ้าดูจากคลิปนี้นะครับนี่เราจะเห็นนะครับมาแล้วอุ้ย
ม อุ๊ย
เห็นไหมครับ
โอ้โฮคุณตำรวจ
คุณตำรวจเหมือนเบี่ยงตัวหลบไปนิดเดียวเองอ่ะ
นิดเดียวเองเหมือนจะโดนเฉี่ยวเลยอะ
โอ้โห แล้ว เรามันเป็นจุดที่เราจะเห็นเวลาที่เขาทำงานเขาจะอยู่จุดนี้ประจำเลยนะฮะ
ค่ะ
มันจะเป็นจุดที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงมากแล้วก็ไม่คาดคิดหรอกครับว่าจังหวะที่รถมันกำลังยูเทิร์นแบบนี้รถกระบะนี่โอ้โห
อืม
แล่นมาเร็วมากกล้องริมถนนนะครับจับภาพตอนที่ตำรวจจราจรเนี่ยกำลังอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนทำงานแล้วก็เด็กที่ไปโรงเรียนครับมันมีกระบะขับพ้นทางโค้งด้วยความเร็วแล้วก็พุ่งชนกระบะอีกคันหนึ่งที่กำลังยูเทิร์นอยู่โอ้โหข้าวของทำมาหากินต่างๆกระจัดกระจายนะครับ
ค่ะ อืม
เหตุเกิดช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาถนนสมุทรสงครามบางแพอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับนักข่าวคุยข่าวเช้าของเราไปพบกับพันตำรวจโทกฤษกรอริยานนท์รองผู้กำกับการคุมงานหัวหน้าจราจรสภ.ดำเนินสะดวกนะครับแล้วก็ร้อยตำรวจตรีไพโรจน์ สอนแก้วประดิษฐ์รองสารวัตรจราจรครับร้อยตำรวจตรีไพโรจน์เนี่ยที่เป็นตำรวจในคลิปเลยท่านบอกแบบนี้นี่ฮะ
อืม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยรถทางตรงมันก็มีน้อยนะครับ
ค่ะ
ก็เลยให้สัญญาณมือโบกเลยครับให้รถทางตรงก่อนที่จะยืนหันหลังคือท่านก็ไม่ได้คาดคิดหรอกครับว่าจังหวะยืนหันหลังแล้วก็โบกให้สัญญาณมือกับรถที่กำลังจะยูเทิร์นอยู่เนี่ยรถพอมันเริ่มทยอยขับมาเรื่อยๆแล่นมาเรื่อยๆแล้วช่วงเวลาสั้นๆเสียงดังเอี๊ยด
อืม อืม
ดังแต่ไกลเลยครับมาจากข้างหลังแล้วรถก็พุ่งชนเลยตอนนั้นตกใจมากสตันไปชั่วขณะรีบตั้งสติวิทยุแจ้งตำรวจนายอื่นเนี่ยให้มาช่วยเหลือที่จุดนี้เพราะดีและต้องบอกว่าบุญรักษาจริงๆนะฮะ
อืม ค่ะ
ฟังเสียงท่านดูหน่อยครับ
คือเสี้ยววินาทีตอนที่เกิดเหตุเลยอ่ะเพราะยังไม่ได้ดูคลิปนะ ผมอ่ะก็เหมือนว่าเราโบกตามปกติอ่ะมันเร็วมากแล้วถามว่าผมณเวลานั้นมีความรู้สึกก็คือสตันนะคือเหมือน มันหยุดไปเลยแบบนั่นเลยแต่ผมก็ต้องทำหน้าที่ก็คือแจ้งวิทยุให้เรียกน้องที่อยู่หน้าโรงเรียนสายและอาสาจราจรที่อยู่ยูเทิร์นโตโยต้า ไอยูเทิร์นท่าผักมาช่วยวอสี่ส่วนผมก็งงอะยังงงในเหตุการณ์นะตอนที่ว่าเกิดเหตุที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับของดีทุกคนถามมาตลอดถามทุกคนนะเพราะว่าห้อยพระอะไรคือที่ผมห้อยอยู่นี่ก็คือเป็นเหรียญ เสือกระดุมของหลวงพ่อหวน วัดชาวเหนือ หลวงพ่อหวนเหรียญเนี้ยที่ผมได้มายังไงผมจะบอกเลยว่าอันเนี้ยผมได้มาโดยที่ว่าผมไป โบกงาน จากการจราจรงานที่วัดอมรญาติสมาคมแล้วผมไปได้เจอ พระองค์เนี้ยตกอยู่หน้าบริเวณหน้าโบสถ์วัดอมรผมก็เก็บมาแล้วก็เอามาเลี่ยม ห้อยคอไว้
อ้าวนี่แหละครับหลายคนถามเลย แขวนพระอะไรบอกแล้วนะครับพี่เขาบอกแล้วเป็นเหรียญเสือกระดุม
อืม อืม
หลวงพ่อหวนอ๋อวัดชาวเหนือเอ้ยผม
อา วัดชาวเหนือ
ใช่ผมเข้าไปดูแล้วนะ
เป็นไง
สวยสวย
สวยไหม
ใช่นี่เหมือนที่พี่แขวนเขาแขวนไว้เลยที่คอนะฮะแล้วก็เป็นที่นิยมด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเรื่องของแคล้วคลาด
นี่ โอ้ ค่ะ พุทธคุณดีอะเหรอ
ปลอดภัยพุทธคุณดี แต่เคยไปถามเจ้าหน้าที่งานจราจรแบบนี้
ค่ะ
คือเขาก็พูดแบบเหมือนแบบน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันนะเขาบอกมันเป็นอาชีพที่เสียสละมากไม่ใช่แค่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับแต่ควันรถอ่ะ
อืม
ที่เขาต้องสูดดมอะไรเงี้ย
อืม โอ๊ย
ทุกวันทุกวันบางทีมันก็บั่นทอนเขาเหมือนกันนะ
เสี่ยงมะเร็งปอดเนาะ
ใช่เพราะบั้นปลายของตำรวจจราจรหลายนายที่มาทำงานอะไรแบบนี้ติดต่อกันหลายสิบปีเนี่ยสุดท้ายนี่คือร่างกายมันทรุดนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเราก็ต้องแบบขับรถช้าๆนะคุณผู้ชมนะเวลาไปเจอเจ้าหน้าที่เห็นไหมเขาใส่เสื้อมันมีสีสะท้อนเขียวๆแบบนี้อยู่ช้าๆชะลอนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ร้อยตำรวจตรีไพโรจน์บอกว่าเนี่ยฮะไปตรวจดูภาพที่กล้องเนี่ยนะครับแล้วก็นำส่งให้หัวหน้าแล้วก็ส่งให้แฟนดูแฟนบอกว่าเหมือนมีคนกระตุก อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะหรือผลักให้หลบตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะครับแล้วก็มีอีกคนนึงบอกว่าเหมือนรถจะเฉี่ยวขาด้วยแต่เขาเนี่ยไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร
ค่ะ
อ๋อขอเนี่ยฮะถ้าบางคนบอกขอซูมดูใกล้ๆนี่จะเห็นเลยนี่เหมือนมีคนดึงเขาจริงๆนะ
อืม
แคล้วคลาดมากนอกจากนี้นะครับทางด้านของพันตำรวจโทกฤษกรรองผู้กำกับเนี่ยครับบอกว่าคดีนี้เรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำแล้วนะครับคนขับกระบะคันที่ก่อเหตุยอมรับเลยครับเกิดจากความประมาทผมพยายามเบรกแล้วครับแต่ไม่ทันและผมขอรับผิดด้วยส่วนคู่กรณีที่เป็นแม่ค้าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกำลังประเมินมูลค่าความเสียหายของรถและก็ข้าวของต่างๆด้วยนะครับ
อืม
โอ้นี่เขาบอกว่าดวงยังไม่ถึงครับ
อา
แต่ถ้าดวงถึงแล้วเนี่ยแขวนพระอะไรก็ช่วยไม่ได้
เออ
อ๋อมีคุณผู้ชมบอกพระดังครับเอาเหรอ
เออ
อ๋อ